สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม้ตียุงนะครับ ที่แบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ โดยจากเดิมแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในของตัวไม้ตียุงเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สี่ โวลต์ ซึ่งก็จะใกล้เคียงกันกับแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ที่มีขนาดแรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ แต่ว่าถ้าชาร์จเต็มเนี่ยก็จะประมาณ สี่จุดสอง โวลต์ ซึ่งจะสามารถใช้งานร่วมกันได้ ผมก็เลยจะเอามาเปลี่ยนในครั้งนี้ให้ดูกันเลยนะครับ ก็คือว่าไม้ตียุงของผมเมื่อผมกด on แล้วนะครับ แล้วก็ลองกดเนี่ยก็คือว่าไฟอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ทำงานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่าแบตเตอรี่มันน่าจะเสื่อมสภาพแล้ว ดังนั้นเนี่ยจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำรีวิวนะครับเป็นโมดูลชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน รุ่น IP สองสามหนึ่งสอง ไปแล้วในคลิปก่อนหน้า ผมก็เลยจะเอาชุดชาร์จตัวนี้นะครับเอามาใช้กับไม้ตียุงตัวนี้ โดยมีหลักการว่าผมเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ นะครับเป็นใช้สายชาร์จโทรศัพท์นะครับเสียบเข้ามาปุ๊บแล้วก็นะครับจะมาชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้ แล้วผมเนี่ยก็จะต่อขนาดเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้ ไปแทนที่แบตตัวเดิม แล้วทีนี้เวลาเราชาร์จนะครับเราก็จะไม่ต้องชาร์จโดยการเสียบปลั๊กไฟบ้านแบบเดิมแล้ว เราก็คือใช้สายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมาชาร์จผ่านตรงนี้แทนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับโดยอุปกรณ์ที่ผมมีนะครับผมก็จะมีนะครับเป็นโมเป็นโมดูลชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับที่เป็นแบบ หนึ่ง เอส ชาร์จได้ สาม แอมป์สูงสุด แล้วก็มีถ่านแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะผมก็จะใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับที่ผมซื้อมาต่างหากนะครับก็คือว่า โมดูลตัวนี้จะเห็นว่านะครับมันมีขั้วนะครับเป็นเป็นขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็จะใช้ไฟ Input บวกลบตรงนี้ต่อออกมาใส่ตัวนี้ แล้วก็เอาออกไปที่ตัวที่ด้ามของตัวไม้ตียุงนะครับเพื่อให้การเสียบเนี้ยแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเรามาลองประกอบกันเลยนะครับปึ๊บโอเคเริ่มจากนะครับผมก็ต้องถอดตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมก็ ผมก็ถอดเลยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหนะครับ นี่ก็ถ้าดูแบบใกล้ๆนะครับปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตของมันนะครับปึ๊บเป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือวงจรของมัน ซึ่งผมคิดว่านะครับ ตัวไม้กับวงจรไม่น่าจะเสียนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ถ่านเสื่อมสภาพอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟกันดูนะครับว่า ว่าจะเขาไอ้นี่ไว้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ครับ แบตเตอรี่ก็มีเครื่องหมายนะครับ เป็นบวกเป็นลบเนาะ ผมก็จะก็เจอนี้นะครับ เป็น เป็นบวกนะครับ นี่คือเป็นบวกเนาะ โอเค ผมก็แต้มไว้เลย ปึ๊บ โอเคนะครับ ผมก็ตัดเลยนะครับทีนี้ มาครับตัดแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองจุดสอง โวลต์นะครับ ซึ่งถ้ามันเต็มเนี่ย มันจะมี สี่ โวลต์นะครับ โอเค โอเคครับ step แรกเลยนะครับ เราก็จะมาดูพอร์ต ยู เอส บี Type C ตัวนี้ก่อนเลยนะครับว่า ว่าอันไหนคือขั้วบวก แล้วก็อันไหนคือขั้วลบนะครับ โดยการนะครับ ผมก็จะนำสายชาร์จโทรศัพท์นะครับปึ๊บตัวนี้เลยนะครับ ผมก็มาเสียบเลยนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ วัดเลยนะครับว่า อันไหนคือเป็นบวกเป็นลบนะครับ ผมก็เริ่มเลยปึ๊บปึ๊บ อ่า อันนี้จะเห็นว่า มันเป็นไฟลบห้าโวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าผมกลับอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ ผมก็จะได้แล้วนะครับว่าทางฝั่งนี้นะครับ คือขาเนี้ยคือขาไฟบวกนะครับ อ่า ผมก็รู้แล้ว ถ้างั้นเนี่ยผมก็จะเอาปากกาแต้มไว้ก่อนนะครับว่าอันที่มีสีเนี่ยคือไฟบวกนะครับ นี่ผมก็แต้มเลย ปึ๊บ อ่า โอเค ผมก็ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาปัดกรีกันเลยนะครับ ปึ๊บ ผมก็ทดสอบนี่ครับ ปึ๊บ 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 อย่างนี้ก่อนนะครับ ชึบ อย่างนี้เลย ผมคิดว่านะ ผมจะวางอย่างนี้ นะครับ แล้วผมก็ใช้สายเดิมเนี่ยต่อนะครับ ปึ๊บ แล้วผมก็จะต่ออันนี้มาประมาณแถวๆนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะ ผมก็คิดว่าน่าจะได้ ปุ๊บ อ่า ผมก็ใช้เนี่ยครับ สายก็เป็นสายแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ โอเค ผมก็ดูแล้วนะครับ ว่าตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับ ปึ๊บก็แน่นหนาอยู่นะ โอเคผมก็ต่อเลย โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลย ปึ๊บนะครับนี่ เพื่อความชัวร์นะครับผมก็ลองอีกทีนึงนะครับผมก็เสียบเลยปึ๊บอ่า อย่างนี้นะครับผมก็ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ปึ๊บโอเค ขึ้นเป็น ห้าโวลต์ขั้วถูกแล้วนะครับสีถูกแล้วนะครับผมก็ถอดเลยทีนี้ปึ๊บอ่าอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน โอเคผมก็ปัดกีตรงนี้เลย อ่านิดนึงก่อนเนาะ ปึ๊บ ก็ ปึ๊บโอเค ผมก็ต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ลบ โอเค ปึ๊บก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเราลองเสียบดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เสียบเลยอ่า นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับเนี่ยอือหือก็ปกตินะผมขยับนิดนึงว่าโอเคมีอะไรหลุดไหม แข็งแรงดีนะครับโอเคเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวสายสองเส้นนี้ผมทอดก่อนนะครับ ก็ ผมก็ทอดก่อนเพื่อปึ๊บ ปึ๊บโอเค เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้รางถ่านนะครับผมจะปัดจีตรงไปเลยแต่ว่าการปัดจีเนี้ยผมก็ปัดจีหัวมันไปแล้วนะที่ถ่านเนี่ยผมก็เอาเอ่อปลายคัตเตอร์หรือไม่ก็กระดาษทรายนะครับขัดก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้หัวแรงนะครับใช้หัวแรงที่สามารถกดปุ่มสีเหลืองเพื่อเพิ่มไฟได้อย่างนี้นะครับจะดีมากเลยนะครับเราก็วางไปนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับเพื่อให้ความร้อนมันสูงขึ้นแล้วก็รีบเอาตะกั่วป้อนเข้าไปนะครับด้วยความรวดเร็วอย่าให้นานเกินไปนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเราก็มา จัดการสองสายนี้อันนี้คือตัวมาร์คคือเป็นไฟบวกนะครับนี่ผมก็จะปอกเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ผมก็ได้แล้วปึ๊บทีนี้ผมก็จะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ทีนี้ผมก็จะ เอาไฟบวกนี้มารวมกันก่อนนะครับนี่ประมาณนี้เลย โอเคน่าจะได้นะ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่า อันเนี้ยก็คือผมจะเอาไปต่อกับแบตเลย ผมขนานแบตเนาะ ผมมันจะไม่ได้เอามาขนานที่ตรงแบตตรงนี้นะครับ แต่ผมจะมาขนานกันตรงนี้แทนนะครับ โอเค ผมก็ประมาณนี้เลย ผมก็จะประมาณว่าใส่อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะ วางแบบนี้ นะครับ แล้วนี้ก็ อยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมก็ใช้เป็นกาวสองหน้านะ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็ลอกเลย ปึ๊บ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า จริงๆผมก็จะแปะอย่างนี้ลงไปเลยนะ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ นี่นะครับ ปึ๊บ จริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นนะ ว่าจะต้องใช้ไอ้ตัวแผ่น แผ่นกันความร้อน แผ่นฉนวนอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าใครจะทำเป็นแบบไหนก็ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ฟึบ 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 โอเค ครับ ผมผมคิดว่าผมจะทำเป็นแบบนี้นะ ผมก็จะวางไปอย่างนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เหลือแค่จะเชื่อมไฟนะครับ ผมก็จะปัดกีเข้าไปที่ตรงผ่านเลย แต่ผมอ่ะก็คือ ทำไว้แล้วนะ อันนี้ก็ ประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้ อันนี้คือส่วนของไฟ เอ ซี นะครับ ผมจะตัดออกเลยนะ ต่อไปเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้เหลืออีกขั้วเดียวนะครับ ก็คือถ้าผมต่อไฟบวกเนี่ย ก็จะเสร็จเลยนะครับเนี่ย ผมก็ต่อเลย โอเค ก็เสร็จแล้วครับเนี่ย โอ้โห ผมก็ต่อ เสร็จแล้วครับ นี่ แต่ผมก็จะใช้ ผมจะปิดไปนิดนึงนะครับ ตรงขั้วบวก ฝืน ขั้วลบก็นิดนึงเนาะ ฝืน อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราลองเสียบชาร์จดูนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย โอเคครับ แต่ผมก็ใช้กาว กาวเรียกว่าอะไรอะ กาว กาวแท่งๆนะครับ ผมก็จะ เอาแบบจริง จริงๆเนี่ยนะครับ ตัวพอร์ตมันเนี่ย มันสามารถที่จะขันน็อตได้นะ แต่พอดีว่าอันเนี้ยมันเป็นร่องพอดีเลยนะครับ มันก็เลย ผมก็เลยคิดว่าจะใช้เป็นกาวร้อนเนี่ยเลยนะครับ ก็คือจะไม่ได้ใช้น็อต นะครับ แต่ว่าถ้าใครหาจุด ได้เนี่ยก็ตามสะดวกเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะเลอะๆนิดนึงนะ จริงๆถ้าขันน็อตได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะ แต่ว่าพอดีผมเอาแบบง่ายๆไปก่อนนะ ปึ๊บ โอเค ผมทอด ปึ๊บ โอเค ก็น่าจะพอได้นะ อ่ะทีนี้ผมจะมาเจาะรูเพื่อจะให้มองไฟได้นะครับ ผมก็เล็งก่อนว่า แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ปึ๊บ มา ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะเจาะเลย เจาะเลยนะ โอเค ก็ใส่ไปก่อนเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ คร่าวๆ อ่า นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เสียบเลย โอ้โห เห็นไหมครับ มีไฟ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะเห็นไฟแล้ว อ่า นะครับ นะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะหาสติกเกอร์มาติดนิดนึงนะ เผื่อน้ำเข้า โอเค ก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองชาร์จจนจนกว่ามันจะเต็มนะครับ นี่เราก็ลองเปิดนะครับ เปิด ปึ๊บอ่าถ้าเกิดผมกด นะครับกดได้ใช่ไหมผมก็ลองจิ้มเลย เห็นไหมครับ ได้นะเห็นไหม โอเคอุ้ยนะครับเอาลองจิ้มเลยนะครับ ปึ๊บโอ้โห โอ้โหแรงกันครับเนี่ย โอเคน่าจะใช้ได้นะอันนี้ของผมเหมือนจะช็อตหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะช็อตนิดนึงนะ โอเคก็น่าได้นะ โอเค โอเคโอเคครับน่าจะใช้ได้แล้วครับ โอเคครับถ้างั้นเนี่ยผมก็ขอจบการเปลี่ยน แบตเตอรี่ Li-ion เข้าไปในไม้ตียุงแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ